ตาโอ วันนี้เราก็มาพบกับครัวแล้วแต่โย่จะหาทำคือเก่าค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรมากมายค่ะ พอดีว่าพ่อใหญ่ได้ปลาดุกมาค่ะ ตัวประมาณ 1 โลค่ะทุกคน แล้วก็คิดว่าเฮ็ดอิหยังกินดีเนาะ หลังจากนั้นก็เลยคิดว่า โอ้ ทำแกงส้มทานดีกว่าค่ะ วันนี้เราไม่ใส่ปลากระป๋องนะคะ จากนั้นเราก็มาล้างปลาดุกเลยค่ะ วิธีล้างปลาดุกไม่ให้คาวของหนูก็คือหนูจะใส่เกลือกับน้ำส้มสายชูค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ ใส่แล้ว อื้อหือ หายคาวดีนักแลค่ะ ความมันนี่หายไปเลยค่ะ ไม่มีเมือกเลยค่ะทุกคน จากนั้นเราก็มาตั้งน้ำต้มปลาดุกค่ะ ความที่หนูย้านคาวค่ะทุกคน เพราะหนูไม่เคยทำแกงส้มใส่เนื้อปลาดุกผสมไปกับพริกแกงอย่างนี้สักทีค่ะ หนูก็เลยใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดลงไปด้วยค่ะ พอปลาดุกสุกแล้วเราก็มาแกะเอาแต่ตอนๆ ค่ะ อย่าลืมนะคะ ขูดหนังออกด้วยค่ะ จะได้เพื่อความสวยงามค่ะทุกคน เอาก้างออกให้หมดค่ะ เราก็ใส่พริกแกงส้มลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็นำเนื้อปลาดุกมาโขลก โชเละโชเละ ยั่วๆ ยั่วๆ ตำให้มันหมุนอุ้ยปุ้ยเลยค่ะ พอเนื้อปลาดุกกับพริกแกงส้มหมุนอุ้ยปุ้ยผสมปนเปโซเละกันแล้วค่ะ น้ำเดือดพอดีค่ะ เราก็นำมาใส่น้ำเลยค่ะ แล้วก็น้ำล้างครกค่ะทุกคน จากนั้นเราก็ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บจักหน่อย ใส่น้ำปลาสักนิด ใส่ผงปรุงรสด้วยนะคะ พอน้ำเดือดอีกรอบ เราก็ใส่ต่อนปลาดุกเลยค่ะ วันนี้หั่นต่อนปลาดุกใส่ไปสองต่อนพอเป็นพิธีค่ะทุกคน ผักเราก็จะมีดอกแค สายบัว ผักบุ้ง วันนี้ไม่ใช่ผักฟรีนะคะ ได้มาจากตลาดหมดเลยค่ะทุกคน <laughs> วันนี้ทำหม้อหนึ่งพอดีค่ะ ไม่ล้นหม้อค่ะทุกคน ไม่ใช่ว่ากะถูกนะคะ ใส่แค่นี้ค่ะ แต่ล้างน้ำไว้เยอะแล้วค่ะทุกคน ที่เหลือเก็บใส่ตู้ไว้ทำรอบใหม่ค่ะทุกคน รอบที่แล้วไม่ไหวค่ะ ล้นหม้อจัดเลยค่ะทุกคน ซิมเบิ่งก็โอเคค่ะ ทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็จะดูเครื่องเจ้มจ้นมากๆ เลยค่ะ เพราะจะบอกว่าพริกแกงส้มเหลือแค่นี้หนูก็เลยใส่หมดเลยค่ะ <laughs> เนื้อปลาดุกเราก็ใส่เยอะๆ เลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นแกงส้มของเราวันนี้ก็จะเจ้มจ้นเป็นพิเศษค่ะ ระหว่างที่เราทำเราก็ลุ้นไปค่ะ เพราะว่าแก๊สจะหมดค่ะ จะบอกว่าตอนที่หนูตักใส่จานนี่นะคะ แก๊สหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ลุ้นแทบแย่ค่ะ ดีนะคะที่ผักกับปลายังสุกค่ะ แล้วแล้วแล้วจ้ะ เป็นจั่งใด